เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนค่ะ พวกเรากลุ่ม Blending กับหัวข้อ quest เรื่องแพทย์ในฐานะมนุษย์ค่ะ จากครึ่งทางแรกเราได้นำเสนอว่าแพทย์แต่ละคนต่างมีการแสดงออกทางการรักษาที่แตกต่างกัน แต่ทุกคนก็ยังถูกเรียกว่าเป็นแพทย์ได้เหมือนกันอยู่ เราจึงคิดว่าต้องมีเกณฑ์มาตรฐานอย่างหนึ่งที่กำหนดความเป็นแพทย์ ซึ่งไม่ใช่ความรู้สึกที่นำมาตัดสิน เราจึงสืบค้นต่อไปจนพบกับคำว่าวิชาชีพแพทย์ เราจึงนำคำนั้นมาเป็นจุดเริ่มต้นในการ quest ครึ่งหลังนี้ค่ะ เริ่มต้นจากคำว่าวิชาชีพ เราก็พบว่ามันเป็นเพียงแค่บทบาทหนึ่งเท่านั้น เราเคยถามตัวเองไหมว่าแท้จริงแล้วเราเกิดมาเพื่ออะไร เป็นแพทย์เพื่ออะไร ทำไมเราต้องรับใช้ความคาดหวังของสังคมอย่างที่อาจารย์เสกสรรได้เคยกล่าวไว้ คำถามเหล่านี้จะนำไปสู่บทสรุปเพจของพวกเราอย่างไร นั่นคือสิ่งที่เราจะนำเสนอต่อไปในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วยคำว่าวิชาชีพ ในหนังสือจริยธรรมวิชาชีพ ที่เขียนโดยอาจารย์วริยาชินวันโน กล่าวไว้ว่า วิชาชีพคือ อาชีพบวกความรู้ ซึ่งต้องเป็นความรู้เฉพาะที่ได้รับการฝึกฝนเป็นเวลานาน และวิชาชีพยังมีองค์ประกอบอยู่สี่อย่างด้วยกัน คือ วิชาความรู้ จริยธรรมวิชาชีพ การคัดสรร และสมาคมวิชาชีพควบคุม ดังนั้น วิชาชีพไม่ได้เป็นแค่เพียงอาชีพเพื่อหารายได้เลี้ยงชีพเท่านั้นค่ะ
อย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วนะคะ ทำให้เราได้ค้นพบว่าวิชาชีพแพทย์เป็นเพียงอีกบทบาทหนึ่งที่เราสวมใส่อยู่ เราจึงต้องกลับมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่า แท้จริงแล้วเราเกิดมาเพื่ออะไร จากที่เราได้สืบค้นข้อมูลทั้งของท่านววชิระเมธี จากการสนทนากับอาจารย์เสกสรร และในการเรียนรู้จากคอร์สของอาจารย์มัทนา รวมไปถึงจากประสบการณ์ในกลุ่มของพวกเราเองนะคะ ทำให้เราได้เห็นถึงจุดร่วมที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งว่า เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะตอบคำถามว่าเราเป็นใคร แต่เราเกิดมาเพื่อที่จะให้รู้ว่าเราสามารถทำอะไรให้ผู้อื่นได้บ้าง และนั่นทำให้เราได้ตระหนักว่าเราเป็นเพียงส่วนเล็กๆบนโลกใบนี้ และเมื่อเราไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ก็จะก็จะทำให้เกิดความต้องการในสิ่งต่างๆลดน้อยลง มีความพอเพียงในจิตใจ และมีพื้นที่ที่จะให้และแบ่งปันให้กับผู้อื่น ดังตัวอย่างเช่นท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์สภาลิมพานิชการ ที่คนทั่วไปรู้จักท่านในนามหมอห้าบาท ถึงแม้ว่าท่านจะเกษียณอายุแล้ว แต่ก็ยังคงเปิดคลินิกรักษาผู้ป่วยโดยไม่คำนึงถึงค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเป็นสำคัญ เพียงแต่ท่านต้องการเห็นผู้ป่วยหายจากความทุกข์ทรมานของโรค ทำให้เราได้เห็นว่าถึงแม้ว่าท่านจะเกษียณอายุราชการแล้ว แต่ท่านก็ยังไม่เกษียณจากความเป็นแพทย์
ซึ่งจะเห็นนะคะว่าการที่เราการที่เราจะทำแบบนั้นได้ต้องตระหนักถึงการเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆ เราก็จะเห็นความสัมพันธ์ของทุกสรรพสิ่ง เพราะการกระทำของเราอาจส่งผลกระทบต่อผู้อื่น และการกระทำของผู้อื่นก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเราได้เช่นกันค่ะ หมอแสงเดือนแห่งปฏิวัติลุ่มแม่น้ำจันทร์ที่รักษาผู้ป่วยโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ไม่เลือกเวลา เพราะเธอคิดว่าชีวิตของคนเป็นสิ่งที่รอไม่ได้ แต่หากเรามองลึกลงไปก็จะเห็นว่าสิ่งที่เธอทำสามารถลดปัญหาบางอย่างในสังคมได้ เช่น การลักลอบปลูกฝิ่น การตัดไม้ทำลายป่า ที่อาจเกิดจากการดิ้นรนของผู้ป่วยเพื่อนำเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษา เมื่อเรารู้ว่าเมื่อรู้ว่าเราเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆ เราจึงต้องใส่ใจต่อมุมมองของสังคมที่มีต่อตัวเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพที่มีหน้าที่ดูแลชีวิตคนอย่างแพทย์ ที่ถึงแม้ว่าจะได้รับเกียรติและการยกย่องจากคนในสังคม แต่นั่นก็ทำให้ความคาดหวังในตัวแพทย์มีมากขึ้นไปด้วยค่ะ
ค่ะ การที่จะตอบสนองความคาดหวังของคนรอบข้างได้นั้น ต้องเริ่มจากการมีความเข้าใจ นั่นก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเองค่ะ การที่จะเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นนั้น เป็นจุดเริ่มต้นของการมีคุณธรรม นำมาซึ่งการเห็นอกเห็นใจ และการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ดังนั้นขออนุญาตยกตัวอย่างท่านนายแพทย์เกียรติภาพพินโย ที่ท่านมีแนวคิดการรักษาที่ไม่ได้เน้นที่ตัวผู้ป่วยเพียงอย่างเดียว แต่ท่านยังเข้าใจถึงความรู้สึกและเหตุผลของครอบครัวของผู้ป่วยร่วมด้วยค่ะ นั่นแสดงให้เห็นว่าท่านเป็นการเยียวยารักษาทั้งสภาพร่างกายและสภาพจิตใจอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนะคะก็คือสื่อที่เราได้ไปศึกษามา นอกจากนี้นะคะเรายังมีโอกาสได้สัมผัสจากประสบการณ์จริง ซึ่งทำให้เราได้ค้นพบว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ระบบทุนนิยมได้เข้ามามีบทบาทในสังคมมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่เว้นแม้แต่กับระบบสุขภาพ ยังจะเห็นตัวอย่างเช่นก็คือมีธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพโผล่ขึ้นมามากมายในตลาดใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่นบริษัทหมอเสงนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปพูดคุยกับตัวหมอเองนะคะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับตัวแทนการขายของบริษัทนี้ แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากเขานะคะ เป็นต้นว่าธุรกิจหมอเสงเนี่ยสร้างอาชีพ สร้างรายได้ แล้วก็สร้างความหวังให้กับคนจำนวนหนึ่งนะคะที่ไม่ได้จบจากรั้วมหาวิทยาลัย และการที่ได้เห็นเขาเหล่านี้นะคะ ดิ้นรนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทำให้เราตระหนักได้ว่า การที่เราได้รับโอกาสในการศึกษาแล้วก็ด้านคุณภาพชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่านะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ได้รู้ก็คือว่าโลกนี้กว้างใหญ่ แล้วก็มีสิ่งต่างๆรอให้เราได้เรียนรู้อีกมากมายนะคะ ส่วนท้ายที่สุดบทสรุปของเพลงของเราในหัวข้อแพทย์ในฐานะมนุษย์นะคะ แพทย์ในฐานะมนุษย์ของเราต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะ อย่างแรกก็คือมีความเป็นวิชาชีพ ซึ่งนอกจากจะเลี้ยงชีพตัวเองได้แล้ว ยังต้องมีคุณธรรม มีจริยธรรม และมีองค์กรคอยกำกับควบคุมดูแลนะคะ แล้วก็ต้องตระหนักถึงคุณค่าของตัวเอง แล้วก็สิ่งรอบข้าง เห็นในความเชื่อมโยงนะคะ ซึ่งแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจสิ่งต่างๆ แล้วก็นำมาซึ่งความเมตตา แล้วก็การช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อที่จะเป็นฟันเฟืองชิ้นเล็กๆในสังคม ที่จะคอยขับเคลื่อนสังคม แล้วก็โลกใบนี้ให้ก้าวต่อไปได้ค่ะ กลุ่มของเรา Blending นะคะ ก็ขอจบการรายงานในหัวข้อแพทย์ในฐานะมนุษย์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจรับชมและก็รับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ